สวัสดีครับมาเจอกันโดนนะครับเนาะ
นะครับเนาะ
เออเมฆก็คืมบนหัวผมเนี่ยโอ้
ฝนจะตกพร้อมแล้วครับลิ้นเลย
ท้องฟ้าทะเลาะกันตุ่มที่เล็กว่าครับผมตุ่มทีเล็กกระบี่มือหนึ่งว่าท้องฟ้าทะเลาะกันแม่นความเพิ่นครับผม
แม่นครับ ทะเลาะมาหลายมือ
ศูนย์บรรยากาศบ่เข้าใจกันจังน้อยนะครับเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
หลังจาก
หายหายตาเนาะครับเนาะ
นุ่มรวดฟิชชิ่งก็ได้พักไปวูบหนึ่ง มันแห้งแล้วก็เอากันบ่อยากอยู่ปานใด
หลังจากลงคลิปไปบางยาเนี่ยเนาะครับเนาะ
อ่ามัน แม่โลกคือบางยาเนี่ยครับ
ก็เลยพัก
ครับผมเพราะว่ามันมันแห้งแล้วเขาก็เสี่ยงพร้อมตอนนี้คือน้ำน้ำน้ำขึ้นหลายแห้งครับน้ำขึ้นแบบท่วม
แม่นครับนำไม้เนาะครับเนาะ
หลากไปเลย
อ่า
อาจจะออกให้หน้าพร้อม
แม่นครับ
และเฮากับบ่มีฟังที่จะยืนครับผม
แม่ครับบาทนี้
ครับผม ผมนุ่มโลดก็เลยก็ ต้องได้เสียเสียเวลาน้อยนึงครับผมเออรอคอยกันนิดนึงผมก็ขึ้นฮอดอยู่
ไว้นึง แม่น
ยังว่าพาลงมือกันอยู่นี่ครับผมผลที่ได้ก็คือนี่นะครับผมตามไปดูตามไปดูครับ
ออกมาแบบ จับมานะครับผม
ผม นั่นครับผมผลพาไปเบิ่งแล้วนั่นคือว่ามองนั่นมองนี่เขาไปเบิ่งกันเลย
อ่าอันนี้เนาะครับเนาะ
โอ้ยังนี่
อันนี้เป็นแคนูเนาะครับเนาะ
อู้
เป็นแคนูของค่ายพยัคฆ์เนาะครับเนาะตัวนี้ ถืออาจจะอาจจะบ่ work นะครับเนาะแต่ว่าลอยได้ครับผม
โอ
มี work แต่ว่าบ่พาลูกไปสู่ก้นแม่น้ำแน่นอน
้ ครับ เออ
แต่ว่าบ่พาลูกไปสู่ก้นแม่น้ำ
โอ้คุณว่าบ่บ่บ่มั่นใจว่าบ่พาไปสู่คนแม่น้ำตัวครับ
ไม่ครับบ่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 มีทางบ่มีทางบ่มีทางครับผม
โอ
เพราะว่าล่องแล้วเนาะครับเนาะก่อนสิว่าล่องล่องแล้วจะเอามา
้
เสริมอีกครับ
ผมว่าเทสดูแล้วครับผมเทสดูแล้วว่า
เรียบร้อยครับ
โอ้ยมันลำดูดีเลย
นี่ครับ
ครับผมมีอย่างก็มีหูมีขานะครับนี่
เขาเอิ้นว่าตีนแมงสะเก็กเนาะครับเนาะแมงสะเก็ก
โอ้
แมงสะเก็ก
ตีนแมงสะเกก
แม่นครับผม
ตีนแมงสะเกกครับผมบอกว่าโอ้
แมง น้ำนะครับแมงตัวน้อย
โอ้เหยื่อของค่ายพยัคฆ์เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมมันต้องออกจากสัตว์ป่านะครับผม
แม่นครับผม
โอ้มีแข้งมีขาเนาะครับเนาะ
สีหูเนาะครับเนาะเพื่อรับน้ำหนัก
โอ้สี่หูว่าท่าน
แม่ ในการปาดึงทั้งข้างนี่ข้างนี่ข้างนี่หรือว่าคนเอียงไปแนวนั้นแนวนี้นะนะครับ
ครับผมโอ้
เลิกได้พร้อม
โอ้มีการแมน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 
นี่เก็บเบ็ดเก็บเบ็ดอย่างดี
โอ้ ที่เก็บเบ็ดพร้อมโอ
เก็บเบ็ดอย่างดีของหลังนะครับเนาะเก็บเบ็ดได้สองห้ลัง
เก็บเบ็ดเพิ่นว่าเก็บเบ็ดได้สองหลังครับผมโอ้มันมีวางขายนะว่าแบบนี้คือโพดแท้ดิ
จังว่าครับจังว่าจังว่าอยู่แต่ว่าสุดยอดขนาดนี้ครับมีเทิงมีหม่องนั่งตามสบายเลยครับ
โอ้ยสม โอ้มองเทิงครับ
ไหนครับผม
มองเทิงพร้อมนะครับเนาะ
อ่าสุดยอดเลยนะครับ
โอ้เด็ดมองเทิงครับผม
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ มันอยู่ในลักษณะแล้วนี่ครับ
โอ้
แล้วครับเนาะมีครบมีครบ
ครับผม
เพราะว่าลองเบิ่งแล้ว
อีหยังก็ทั้งหลังนะครับ
อ่า
โอ้อันนั้นคือตะข่ายนะครับเนาะ
ตะข่ายไวไฟครับเนาะ
โอ้
มีแนวตัก
โอ้มีหน้าตักพร้อมโอ้
อันนี้ครบเลยครบเลย
โอ้มีร่มด้วยอันนั้นร่มนะครับห่มนะครับเนาะ
เออมีร่มกันแดดกันฝน
อ่าบอกให้เห็นครับไปนะครับเด้อพอมันได้เดี๋ยวเห็นแล้วครับผมบาทที่เห็นแล้วบาทนี้
กันแดดกันฝนพร้อม
นะครับสีเขียวฟ้านะครับนั่นคือแมนลมห่มพ้นเด้อครับเด้อ
นั่นครับ
ผมเอามาด่าเนี่ยให้ชัดเจน
อยู่ในลักษณะที่ work นะครับคันเราไปนั่งนี่ครับ
ครับ โอ้
ผมนั่งให้เบิ่ง
จ้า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 ก็
มันอยู่ในลักษณะที่ work ได้เพราะว่า test มาแล้วเนาะครับเนาะ
โอ
บอกง่ายคือ้คนนั่งสูงอยู่กว่าเรือนะครับสูงกว่าเรือเลย
นี่นะครับ
เอาเก็บเบ็ดไว้ได้ตามสบายครับสองหลัง้
โอ
สองหลังครับเต็มที่สองหลัง
ลึกแล้วนะครับลึกแล้ว
แม่ครับผมเต็มที่สองหลัง
โอ้เน้นเน้นเน้นนะขานะครับเนาะขาแม่สเก็กนะครับเนาะ
แม่ครับผมขาหนึ่งสักเยอะเลย
โอ้
เน้นเลยตัวนี้ขาหนึ่งครับผม
ครับผม
เน้นแห้งเลยเนาะครับเนาะขาหนึ่งสักเยอะครับ
ความยาวเท่าไหร่ครับนี่
ความยาวเมตรแปดสิบสี่เซนเนาะครับเนาะความกว้างนี่ สี่สิบ เจ็ดสี่สิบแปดเซนครับผม
โอ้
สี่สิบแปดเซนเนาะครับเนาะความกว้าง
ครับผม
แม่นครับผม
โหดแล้วจะโหดแล้ว
ก็มันจะกว้างประมาณ
โอ้
กว้างประมาณเท่าเท่า อันนี้ได้นั่นนะครับ
โอ
นั่งได้นะครับยืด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 ขาได้เทิงได้เทิงได้บ่มีปัญหาครับสมมติอยู่น้ำแนะนำนะครับเนาะคือบ่มีปัญหาเลย
้ โอ้แมนครับแมน
อ่าในน้ำหนักได้บ่มีปัญหานะครับเนาะว่า เทสเทสแล้ว
โอ้การตีเฮาสิตีในระยะแบบไหนครับลองลองเทคเทคให้เบิ่งนะครับเทเทเท
เทสในการตีนะครับนะครับเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เวลาเขาตีเขาตีแบบนี้ได้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับตีแบบนี้ก็ได้ตีแบบนี้
โอ้
อ่าตีไปทางหน้าได้ครับตีไปทางหน้าสบาย
ครับผมแบบ
เพราะว่ามีโฮมบนหัวนะครับเนาะ
คล้ายๆก็ fishing ได้ป่ะครับ fishing
อ่าพี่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 ข้างๆนะครับบ่มีเองบ่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าเอาสูงกว่าเขาเอิ้นว่าตีนแม่งสังเกตมันอยู่แล้วนะครับเนาะ
ครับผม อันนี้รูปทรงที่มันค่อยๆคล้ายๆกับควายลงผู้นี่กระบือลงผู้นี่มันเป็นน้ำมาเฮาบ่ได้อยู่ในน้ำนะครับเด้อ
โอ้แม่
คอยแฟนๆเพิ่นเข้าใจนำว่า
นะครับเนาะ
ครับมันอยู่บนล้อครับผม
ว่าอยู่บนพาหนะที่สิพากันไปเนาะ
ครับผมอยู่บนพาหนะที่จะพาไปเพิ่นว่ามันก็เลยอยู่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ
เนี่ยครับ
มันค่อยๆที่จริงมันจะเพียงครับผม
แบบสบายเลยครับ
แม่น
สบายตีได้สบายเนาะครับเนาะ
โอ้
แบบนี้ก็ได้
โอ
ทาง้แบบนี้ก็ได้นะครับ
โอ้
นานแบบนี้ก็ตีได้นี้ก็ได้ครับผมลืม
ผลิตเอาเองเลยบ่ครับนี่
ผลิตเองครับผม ผลิตเองครับ
มันมีแบบมาบ่ครับเพื่อเพื่อออกจากการคิดค้นครับ
ออกจากการคิดค้นครับผมออกจากการคิดค้นเขาเลย
โอ้
นะ เขาคิดออกแบบใดเขาจัดแบบนั้นเลยครับ
โคตรแท้นะ
มันก็เลยออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับสุดยอดเลยนะครับผม
โอ้นี่ครับหน้าตาข้างหลังเรือนะครับครับนี่ ครับข้างหลังเรือ
เรือครับผมนี่แหละครับมันออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้สุดยอดเลย
ครับ
มันอยู่ อยู่ในลักษณะที่โอเคครับเพราะว่าลองมาแล้วนะครับลอง
โอ้
ลองมาแล้วลองมาแล้ว
สามารถรับน้ำหนักได้การอันตรายสูงห่างจากแม่น้ำหลายปานใดครับผม
อ่า แม่น้ำประมาณ หนึ่งฝ่ามือครับผม
ฝ่ามือหนึ่งนะครับฝ่ามือหนึ่งก็ซ้ำใบไม้หมดแล้วครับผมซ้ำใบไม้
เขาใส่เครื่องของลงไปแล้วเป็นบ่ครับ
ครับผม
อ่าเขาใส่เวลาเขานอนนั่งลงไปสิเหลืออยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งฮะ
โอ้
จากน้ำขึ้นมา
โอ้ครับครับครับ
มือหนึ่งประมาณ
ครับครับ
เอ่อประมาณนี้นะครับเนาะ สามารถอัดปลาใส่
อืม
สามสี่ห้าโลได้อยู่ครับ ขันมีเทคนิคนะครับเนาะ
อืมครับผม
ไปโดนๆแล้วมีเทคนิคนี่ได้ครับผมเรื่อง
โอ
อัดปลาใส่สี่ห้าโลได้
้ ครับผม
ถึงทิปคุณแล้วครับผม
เข้าไปเบิ่งข้างในมันจักน้อยครับผมบาดนี้นี่ครับผมข้างในมันเป็นนี่นะครับเด้อ
ในเป็นประมาณ อ่า
ข้างในมันเป็นนี่ครับผมนี่
ข้างในเป็นประมาณนี้เลยครับผม
ครับผม
เออ
ครับผมข้างในมัน
ข้างในประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับ ก็สิใส่ก่อนละมันต้องซอย
ครับผมขาไอ้พวกเมสกิกนี่มันมันมันซอยแบบใดได้เด้ครับผม
โอ้โอ้ขาพวกขาพวก
เอฟซีเพิ่นอยากรู้จักครับว่า
พวกนี้
ขาตัวนี้มันใส่เป็นอาจจะเอ็ดให้เรือท่านนี่เกะกะบ่ว่า
คนถามมาคือกันครับมีคนถาม
เออมีคนถามมาคอมเมนต์อยู่ดอกว่าว่า เรือแบบนี้มันมันไหนมีคนถามมาอยู่
ขาตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ขาตัวนี้ซอยซอยพยุงซอยเรือครับผม
มันแบบ ซอยน้ำหนัก โอ้พยุงซอยเรือ
พยุงซอยเรือเนาะครับเนาะสี่ด้าน เวลาเขานั่งลงมันก็ ดีกว่าเรือธรรมดานี่ครับดีกว่ามีเรือธรรมดาเลย
โอ้ แม่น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 โอ้มันคันไฟหม่องนั้นแหละคันว่าสุดยอดเลยครับผมนะ
นะครับผมรับน้ำหนักได้มาก
ครับ
อ่าเดี๋ยว
โอ
พาไปเช็ค้ดูครับเดี๋ยวพาไปเช็ค
ครับผมเดี๋ยวโดนบินจังน้อยครับผมบาดเนี่ย
เบิ่งอีกด้าน
ครับผม
นะครับเนาะ
ครับผมเอาโดนบินจังน้อยเฮา เดี๋ยวเบิ่งกันจ้าๆนะครับเด้อ
แม่ครับ
นี่ครับหน้าตาครับผมข้างบน
ครับ
ข้างบนอันนี้ก็เป็นอันนี้นะครับผมความแน่นหนาไม่มีปัญหาก็ลมพัดครับลมพัดได้ลมพัดได้ครับผม
ครับมีปัญหา ลมพัดว่ามีปัญหาเนาะครับเนาะถือว่าผ่านเลยครับยึดกับตัวนี้
ครับ ถือผ่านเลย
ยึดกับตัวเขานางนี่เนาะครับเนาะ
ครับผมสุดยอดไปเลยเพราะว่าการคิดค้นนี่มันโมเมนต์เล่นนะครับนี่
นะครับมันเป็นแคนู
แม่น
หรือว่าคายักเนาะครับเนาะ
โอ้ขายักกว่าซานขายักกะยักกะยักละอะว่ากันไปเฮา
ครับ ครับผมเรียกว่าครับ อ่าโอเคนะครับเนาะ
ยักก็ยักวันนี้ตัวเล็กใจใหญ่และครูบ้าหรือว่า
ก่อน
พี่คิงแม็กพี่คิงแม็กคนได้ตัวใหญ่เลยเพิ่นขึ้นนอนแล้วครับผมเพิ่นสบายใจเชิมแล้วเพิ่นว่าทำงานได้แล้ว
แม่ เออ
สองใหญ่ล่ะ
โลแล้ว
ครับผม
หกกิโลนะครับเนาะ
ครับผมกับหลายโลอยู่บักสองโลแล้วก็แม่ทั้งใต้ผมครับ
อ่า เยอะเลยครับปลาคอ
เหลือสองนางนี่บาสิทำการศึกหนักขึ้นว่า
ถึกนะ
อ่าสิให้ได้คือกันกับ
เลย
แม่นสิให้ได้ซ้ำกันกับพี่คิงแม็กคือกัน
เออ จัดมาเลยครับผมก็เลยตัดขึ้นมา
ครับผมขอ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะเพื่อได้ทำคลิปต่อไปครับผม
ครับผม แม่นครับ
อ่าอ่าสวัสดีครับผม
ครับผม